ตอนที่ สาม ของซีรีส์ Reset Yourself Reset ชีวิต ห้า ด้านเพื่อกลับมาเป็นตัวตนที่แท้จริง Reset Your Finances Reset นิสัยการเงิน เมื่อเงินหายไปไหนหมด คุณเคยรู้สึกไหมว่าเงินหายไปไหนหมด ทั้งที่เพิ่งได้เงินมาไม่นาน เราตั้งใจจะเก็บ แต่สุดท้ายก็ใช้จนเกลี้ยงแบบไม่รู้ตัวหรือบางทีรายได้ก็เพิ่มขึ้น แต่ทำไมยังรู้สึกชักหน้าไม่ถึงหลัง ความจริงอาจไม่ใช่เพราะเราหาเงินได้น้อย แต่เพราะเราใช้ชีวิตด้วยนิสัยทางการเงินเดิมๆ นิสัยบางอย่างอาจดูเล็กน้อย แต่กำลังพาเราออกนอกเส้นทาง ถึงเวลาตั้งคำถาม ถ้าไม่รีเซ็ตตอนนี้ อีกห้าปีข้างหน้าเราจะยังติดอยู่ที่เดิมไหม ทำไมเราต้องรู้สึกผิดทุกครั้งที่เช็คบัญชีธนาคาร ทำไมรายจ่ายบางอย่างมันเกิดขึ้นเองทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจจะใช้ วงจรของการเลื่อน เคยไหมที่บอกตัวเองว่าจะเริ่มเก็บเงินเดือนหน้า แต่ก็เลื่อนไปทุกเดือน สุดท้ายเราไม่ได้จนเพราะรายได้ แต่เพราะพฤติกรรมที่ไม่เปลี่ยน การเงินไม่ใช่เรื่องโชค แต่มันคือผลลัพธ์ของนิสัยที่ทำซ้ำทุกวัน ถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับเงิน ชีวิตก็จะวนอยู่กับปัญหาเดิม นี่คือโอกาสที่จะรีเซ็ตนิสัยการเงิน ก่อนทุกอย่างจะสายเกินไป ทุกต้นเดือนเราสัญญากับตัวเองว่าจะเริ่มต้นใหม่ แต่พอถึงกลางเดือนเรากลับถามตัวเองว่าเงินหายไปไหนอีกแล้ว หยุดโทษรายได้ เริ่มจัดการนิสัย เรารู้ว่าเราควรเก็บ แต่กลับใช้ไปกับของที่จำไม่ได้ด้วยซ้ำ ชีวิตมันเหนื่อยพออยู่แล้ว อย่าให้เงินเป็นอีกเรื่องที่คอยฉุดเราไว้ หยุดโทษรายได้ แล้วหันมาจัดการนิสัยการใช้เงินของตัวเอง เพราะต่อให้หาเงินได้เยอะ ถ้าไม่รีเซ็ตนิสัยก็ไม่มีวันเหลือ นี่ไม่ใช่เรื่องของการอด แต่มันคือการปลดล็อกอิสระทางการเงินที่แท้จริง จุดที่คนหลงทางบ่อยที่สุด คนส่วนใหญ่คิดว่าปัญหาการเงินคือหาเงินไม่พอ แต่ความจริงที่หลายคนมองข้ามคือ เราไม่รู้จักจัดการกับเงินที่เรามี ไม่ว่าจะมีรายได้เท่าไหร่ ถ้านิสัยการใช้ยังเหมือนเดิม เงินก็จะหายไปเหมือนเดิม บางคนเพิ่มรายได้ได้แล้ว แต่ก็เพิ่มรายจ่ายตามมาโดยไม่รู้ตัว เราเรียกสิ่งนี้ว่า Lifestyle Inflation รายได้เพิ่ม แต่ชีวิตก็ยังชักหน้าไม่ถึงหลัง เพราะเราไม่ได้เปลี่ยนระบบคิด แค่เปลี่ยนตัวเลขในบัญชี อีกจุดที่คนหลงทางคือ การพยายามควบคุมเงินโดยไม่ควบคุมตัวเอง คุณอาจวางแผนการเงินเก่ง ใช้แอปจดทุกบาท แต่ถ้ายังซื้อของเพื่อเยียวยาอารมณ์ แผนการเงินนั้นก็พังอยู่ดี รากเหง้าของปัญหา เรามักสนใจเรื่องวิธีใช้เงิน แต่ไม่เคยมองกลับไปที่ความเชื่อเกี่ยวกับเงิน นิสัยการเงินส่วนใหญ่เกิดจากอดีต จากบ้านที่เราโตมาหรือความกลัวที่ฝังอยู่ในใจ นั่นคือเหตุผลที่การแก้ปัญหาเงิน ต้องเริ่มจากตัวตน ไม่ใช่แค่ตัวเลข ถ้าเราไม่กล้าสำรวจสิ่งนี้ เราก็จะวนอยู่กับปัญหาเดิมในรูปแบบใหม่ มากเท่าไหร่ก็ไม่พอ เพราะรูรั่วไม่ได้อยู่ที่เงิน แต่อยู่ที่พฤติกรรม ถึงเวลาแล้วที่จะหยุดหลงทาง แล้วหันมารีเซ็ตจากแก่นนิสัย แนวคิดใหม่สำหรับการเปลี่ยนแปลง เงินไม่ใช่รางวัลของคนที่เก่งที่สุด แต่คือผลลัพธ์ของคนที่นิ่งและรู้ตัวมากที่สุด การรีเซ็ตนิสัยการเงิน ไม่ได้เริ่มจากการหาวิธีรวยเร็ว แต่มันเริ่มจากการเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่เรามีกับเงิน หลายคนใช้เงินเพื่อหนีความเครียด ใช้เงินเพื่อกลบความรู้สึกว่างเปล่า แต่เงินไม่ควรเป็นเครื่องมือเยียวยาอารมณ์ชั่วคราว เราต้องฝึกใช้เงินด้วยสติ ไม่ใช่ใช้อารมณ์นำหน้า แนวคิดที่สำคัญคือ เงินไม่ได้แก้ปัญหาชีวิต แต่การจัดการตัวเองต่างหากที่แก้ได้ ไม่ว่าจะมีมากหรือน้อย ถ้าเราไม่มีวินัย เงินก็ไม่เคยพอ การเปลี่ยนมุมมอง ถ้าเรามองเงินเป็นเพื่อนร่วมทาง ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด เราจะจัดการมันอย่างฉลาดขึ้น Mindset ใหม่คืออย่าสร้างชีวิตเพื่อโชว์ใคร แต่ให้สร้างระบบที่ดูแลตัวเราได้ระยะยาว เปลี่ยนจากใช้ก่อนเก็บทีหลัง เป็นวางแผนก่อนใช้ด้วยความรู้ตัว เพราะอิสระทางการเงินไม่ได้มาจากการมีเยอะ แต่มาจากการใช้ชีวิตแบบไม่ต้องกลัวเงินหมด จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง การรีเซ็ตเริ่มได้จากจุดเล็กๆ แค่เรากล้าตั้งคำถามกับพฤติกรรมเดิมๆ และเลือกใช้เงินให้สอดคล้องกับตัวตนและอนาคตที่เราอยากมีจริงๆ เริ่มต้นจากการสังเกตตัวเอง ทำไมเราถึงซื้อสิ่งนั้น ช่วงไหนที่เรามักใช้เงินโดยไม่รู้ตัว อารมณ์อะไรที่มักจะทำให้เราใช้เงินผิดแผน ไม่ต้องรีบเปลี่ยนทุกอย่างในครั้งเดียว เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่ทำได้ทุกวัน สร้างนิสัยใหม่ทีละก้าว จนกว่าจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเรา อนาคตทางการเงินของเราขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเล็กๆในวันนี้ ไม่ใช่แค่เงินเดือนหรือโชค แต่คือนิสัยที่เราสร้างขึ้นและดูแลอย่างต่อเนื่อง สาม วิธีการรีเซ็ตนิสัยการเงินแบบจับต้องได้ หนึ่ง ทำ budget แบบ Real Life ไม่ใช่ Perfect Life หยุดพยายามทำงบประมาณแบบแปเวอร์ที่ใช้งานจริงไม่ได้ ให้เริ่มจากการแบ่งเงินเป็น สาม ส่วนง่ายๆ แบ่งเงิน สาม ส่วน จำเป็น ค่าใช้จ่ายประจำ ค่าผ่อน ค่าอาหาร ค่าที่พัก อนาคต เงินออมลงทุน เงินสำรองฉุกเฉิน เงินลงทุน เพื่อใจ ใช้เพื่อความสุขเล็กๆแบบไม่รู้สึกผิด ค่าบันเทิงของชอบ งบประมาณที่ดีไม่ใช่แบบที่สวยงามบนกระดาษ แต่คือแบบที่คุณอยู่กับมันได้จริง โดยไม่ฝืนธรรมชาติของตัวเอง สัดส่วนเริ่มต้นที่แนะนำ จำเป็น หกสิบ ถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อนาคต ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อใจ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง เปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เงินอัตโนมัติให้เป็น ตั้งใจ เทคนิค สิบ วินาที ทุกครั้งก่อนรูดบัตรจ่ายอะไร ให้อยู่ สิบ วินาทีแล้วถามตัวเอง สิ่งนี้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นในระยะยาวไหม ฝึกความตระหนักรู้ เขียนรายการ ค่าใช้จ่ายที่เสียดายทีหลัง ไว้ในมือถือ เพื่อฝึกสมองให้จำและไม่วนซ้ำพฤติกรรมเดิม ยิ่งเราฝึก รู้ทันก่อนใช้ บ่อยเท่าไหร่ ความเสียใจหลังใช้จะน้อยลงเท่านั้น คำถามช่วยตัดสินใจ นี่คือความต้องการหรือความอยาก ถ้าไม่ซื้อวันนี้จะเสียหายอย่างไร มีทางเลือกที่ประหยัดกว่าไหม สาม ออกแบบ Ritual ทางการเงินให้ตัวเอง Financial Rituals สร้างกิจกรรมประจำที่เชื่อมโยงเงินกับความตั้งใจ เช่น Ritual รายสัปดาห์ เช้าเสาร์ เช็คบัญชีรายสัปดาห์ ดูว่าใช้เงินไปกับอะไรบ้าง Ritual รายเดือน วันที่หนึ่งของเดือน สรุปพฤติกรรมการใช้เงินและวางเป้าเดือนใหม่ เย็นวันเงินเดือนออก หักเงินออมก่อนใช้เสมอ Ritual รายวัน เขียนรายจ่ายลงแอปหรือสมุดบันทึก เช็คยอดคงเหลือก่อนนอน การมี Ritual ช่วยให้เราฝึกวินัยแบบไม่รู้สึกเครียด เพราะสิ่งที่ทำซ้ำจะกลายเป็นนิสัย และนิสัยจะสร้างผลลัพธ์ Challenge วันนี้ ถึงเวลาลงมือจริง อย่าแค่ฟังแล้วผ่านไป เพราะนิสัยการเงินจะไม่เปลี่ยน ถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธีใช้ชีวิตในแต่ละวัน ภารกิจของคุณในสัปดาห์นี้ เขียนรายการค่าใช้จ่ายที่ทำให้รู้สึกเสียดายในเดือนที่ผ่านมา ดูรายการ statement บัตรเครดิต บัญชีธนาคาร จดบันทึกสิ่งที่ซื้อแล้วไม่ได้ใช้หรือเสียดายหลังซื้อ ลองแบ่งรายได้รอบหน้าเป็นสามส่วน จำเป็น อนาคต เพื่อใจ คิดเป็นจำนวนเงินจริงๆ ไม่ใช่แค่เปอร์เซ็นต์ เขียนลงกระดาษหรือ Excel ตั้ง Ritual เล็กๆ ทางการเงินเช่นเช็คบัญชีทุกเย็นวันศุกร์ เลือกเวลาที่ทำได้จริง ตั้งแจ้งเตือนในมือถือ เริ่มจากจุดเล็กที่สุดที่คุณทำได้เลยในวันนี้ ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องรอให้รวย เพราะคนที่รู้ทันตัวเองก่อน มักมีอิสระก่อนเสมอ สรุปสำคัญ เงินไม่เคยโกหกใคร มันแค่สะท้อนว่าเรามีนิสัยแบบไหน เงินจะไม่เปลี่ยนชีวิตคุณ ถ้าคุณยังใช้มันด้วยนิสัยเดิม แต่ถ้าคุณเปลี่ยนนิสัย เงินจะกลายเป็นเครื่องมือสร้างชีวิตใหม่ได้ทันที จุดสำคัญที่ต้องจำ ชีวิตการเงินที่ดี ไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มันคือผลลัพธ์ของการรู้ตัวและการลงมือทำซ้ำอย่างมีวินัย คุณไม่ต้องเป็นคนรวยที่สุด แต่คุณควรเป็นคนที่ใช้เงินอย่างรู้คุณค่ามากที่สุด ทุกการเปลี่ยนแปลง เริ่มจากความกล้าที่จะตั้งคำถามกับตัวเอง ผลลัพธ์ที่จะได้รับ เมื่อการเงินเริ่มนิ่ง เราจะมีพลังไปดูแลด้านอื่นของชีวิตได้มากขึ้น เริ่มวันนี้ รีเซ็ตนิสัยการเงิน แล้วคุณจะไม่ต้องหนีปัญหาเรื่องเงินอีกต่อไป ถ้าคุณเริ่มรีเซ็ตวันนี้ คุณจะไม่ต้องมาแก้ปัญหาซ้ำในวันพรุ่งนี้ ในตอนถัดไป เราจะไปต่อกันที่การ รีเซ็ตด้านความสัมพันธ์ เพราะบางครั้ง คนที่อยู่รอบตัวเรา ก็ส่งผลกับพฤติกรรมการเงินของเรามากกว่าที่คิด ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้ พบกับแนวคิดดีๆ ที่ช่วยยกระดับความคิดและชีวิตของคุณได้เสมอ ที่นี่คือ Upgrade Your Mind เปลี่ยนมุมคิด เปลี่ยนชีวิต แล้วเจอกันในตอนหน้า อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ สวัสดี